ครับพี่น้องท่านผู้ชมนะครับขณะนี้บ่าวภูไทบ้านแวงนะครับ มา สำนักสงฆ์ถ้ำเต่าทอง บ้านแวงหมู่สามนะครับ ได้ข่าวว่าเพิ่นมีงาน อ่าห่อข้าวต้มนะครับมื้อนี้ มีงานห่อข้าวต้ม มีงานห่อข้าวต้มอยู่ สำนักสงฆ์นะครับถ้ำเต่าทองนะครับ แล้วก็เป็นสำนักเมซี่นะครับเมซี่เพิ่น อ่ามาจำพรรษานี่หลาย คนอยู่ในกับเมซี่ พอถือหัวผิดเมซี่ <laughs> เขารูปหรือ อ่าจำนวนเนาะคนนั่นแหละ จำนวน อ่าเมซี่ ต่อมากับเพิ่นก็ได้เสียชีวิตนะครับเพิ่น ขึ้นบุญหานะครับแจกเข้าหานั่นแหละครับ วันครบรอบ อ่าของเมซี่เนตรนะครับว่านั่นนะครับ กับเพิ่นห่อข้าวต้มมื้อนี้นะครับไปเบิ่งซะก่อนว่า มีโยมพี่น้องมาเลยแด่ นี่ก็เป็นประตูทางเฮาครับนี่ เป็นประตูทางเฮานี่นี่ นี่กุฏิครับกุฏิ เพิ่นก็ได้เอ็ดระบบป่าป่าอยู่เลยครับนี่ สำนักไม่ชีนี่ ป่าไม้สวยงามนะครับป่าไม้ ป่าไม้สวยงาม แล้วฮอดผู้ใดก็มายางใหญ่เด้อครับนี่มายางใหญ่ ต้นบางใหญ่ ต้นใหญ่เลย ไปเบิ่งครับ นี่เป็นทางขึ้นกุฏิครับนี่ ทางคนยางขึ้นกุฏิ กุฏิเลย มหอศาลานะครับเนี่ย เสียงเจี้ยวจ้าวหลายคนนะครับ ศาลา <laughs> อันนี้นะครับ มหอดศาลาแล้วครับเนี่ย ได้ข่าวว่าทางวัดก็ได้ครูบาอาจารย์จำพรรษาหนึ่งรูปครับ ญาติพี่น้องนะครับ มา <laughs> เบิ่งกล้องเด้อ เออ <laughs> เพิ่งกำลังห่อข้าวต้มเลยนี่ประเพณีครับเป็นประเพณีของ อ่าวัฒนธรรมของชาวบ้านแวงเลยนี่ มันใกล้เรือนเคียงแล้วละเป็นประเพณีห่อข้าวต้ม ห่อข้าวต้มมัด ห่อข้าวต้มโขนบ่ ข้าวต้มโขน เอา อ่าเสิร์ฟโกยเสิร์ฟไปเลยได้ฮัน เสิร์ฟโทโกยบ่ ไม่ได้ไม่ได้ในโทเนาะ เนาะ เออผู้ด่าเรายกขึ้นลง เออ ครับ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  <laughs> นะ หลายวงเลย นะเอาไปอยู่เดี๋ยวดังทีนี้ก่อน เออเอาไปทีนี้ก่อน โอ้ หลายคนได้เนี่ยมองนี่เนาะขนมเพิ่นเนาะนี่ เอาข้าวต้มขนมแบบเบลอนี่ ขนมเทศบ่ บ่ใส่เค็มบ่ใส่หวานคือมีเฮ็ดแด่
ไส้หวานกำลังเฮ็ดค่ะ
บ่เอออย่ากินเค็มหลายเด้อันพิษ กินเค็มหลายพิษอนามัยเด้ เบาหวาน <laughs> หวานหวานกับพิษคือเดียวบ่ โอ้ยมีแต่แนวพิษๆเนาะ จักว่าเลือละ <laughs> นะวงนี้ก็ ห่อข้าวต้มก็ดีวงนี้ <coughs> โอ้สาธุน้ำเด้อ น้ำน้อยเลยน้ำน้อยเลยหลายมองสาธุสาธุ น้ำน้อยน้ำน้อยหลายมองหลายน้อยหลายมอง บอกสาธุ ลบมุมอัน เขา ลิขสิทธิ์นะ ครับวันนี้ไปเลาะเบิ่งกันน้ำตกน้ำตกอยู่บ้านคุดา หยุดหยุดแล้วบ่ ไปลองเบิ่งเนาะ โอ้อันยินดีมาติ เออมามา ครับครับครับดู ห้อย ครับนี่คือหอศาลาหอฉันนะครับทำกกพุ่ง หรือสำนักสงฆ์เต้าทองนะครับ สวยงามอยู่ครับเนี่ย เดี๋ยวตามไปเบิ่งกันในสก่อนว่าย่ามฝนนี้ เอ่อน้ำตกคือเก่าอยู่บ่เนี่ย ไปเบิ่ง ครับพี่น้องจะได้เห็นว่า สำนักสงฆ์เต้าทอง เพื่อนใดเผื่อแด นี่ในน้ำนี่ครับนี่เป็นห้อง น้ำ ผู้ไหลลงธรรมชาติครับนี่ ผู้ไหลลงธรรมชาติ อันนี้เป็น ศาลาดังเดิมครับหลังเก่า กุฏิหลังเก่าครับนี่ นี่แล้วก็กระพุ่งครับนี่ เชื่อซื้อว่าก็กระพุ่งแต่เก่าแล้ว มันมาเปลี่ยนเป็นทำเต่าทองครับ กกพุ่งสองต้น นี่พี่น้องจะได้เห็นว่า วิถีชีวิต มานอกมานาก็อยู่ตามธรรมชาติครับ นี่โคกพุ่งครับนี่โคกพุ่ง อืมเสียงกบเสียงเขต ห้อง แล้วครับตกอยู่แต่มีแห้ง นี่กุฏิครับกุฏิทางหน้านะครับ ที่ เสียงเขตตะอูดบ่ห้องนี่ นี่ ผมได้ ซื้อไม้ เป็นเต้าทองครับเพิ่นได้ช้างมาเอ็ด เต้าทองไว้ นี่ครับ นี่เต้าทองนี่ครับนี่ อยู่ใน ทำนี่ อันนี้มันจะเป็นคือไปแล้วดิ เกิดเกิดธรรมชาติครับนี่ เกิดธรรมชาติ เสียงน้ำตก ปอแปะปอแปะ นั่นแหละครับน้ำตกน้ำตกมันมีแห้งไปเลยครับนี่ อ่านี่คือภูผาพยอมครับนี่ ซึ่งก็ เป็นวัดผาพยอม อยู่หลุมนี่ก็เป็น ถ้ำเต่าทองสำนักสงฆ์ถ้ำเต่าทอง ครับครับ พี่น้อง เห็นแล้วนี่ ใสครับใส บริสุทธิ์ ความสะอาดจักแล้วแต่เก้ากินนี่ครับมือมันยังน้อย กินได้ครับมันยังน้อย แต่ว่าน้ำใส ไหลลงมาจากผู้และหลังผู้ไปแล้ว แต่แม้นฝนแห้งมันจะไหล ลงมากว้างกว่านี้ครับ กว้างกว่านี้ ฤดูฝนครับในนี้ละ ครับที่เจอกดไลค์กดแชร์คือเด้อครับเด้อ เป็น พื้นที่ของบ้านแวงหมู่สามครับนี่ตำบลหนองสูงใต้อำเภอหนองสูงจังหวัดมุกดาหารครับ มี ตั้งเคอได้เคอไม่เคยเห็นไม่เห็นนี่เคอเออนี่คือ คือมันแอวนี่คือเข็มขัดมันแอวนี่ <laughs> ภาษาพูไทยว่ามันแอว คือ หย่อนลงมา เอ็ดทิ้งสาเอ็ดจนล้นสาก็ได้ครับภาษาพูไทยจนล้นสา เปเปใช่แล้ว คือกะ เหมาะกับการปฏิบัติธรรมครับ พี่น้องอย่าทำเห็นคลิปนี้ก็ มาปฏิบัติธรรมได้ครับอยู่ที่ อ่าสำนักสงฆ์ถ้ำเต่าทองนะครับ บ้านแวงหมู่สามตำบลหนองสูงใต้อำเภอหนองสูง จังหวัดมุกดาหารครับนี่ห้องน้ำห้องถาได้หมดครับห้องน้ำ โรงโคกุฏิได้หมด มาก็สะดวกสบายอยู่ครับ แต่ยามฝนก็ ไปตุ่มได้จักน้อยเป็นบางช่วง ครับเห็นคลิปของบ่าวผู้ไทย นี่ก็กดไลค์กดแชร์ให้เด้อ เอ่อถือเจอก็กดไลค์กดแชร์ให้ กดติดตามครับ จะเอ็ดคลิปดีๆมาให้พี่น้องได้รับชมต่อไปครับ คลิปนี้เอาแค่นี้ครับสวัสดีครับ